ตรงประเด็นเลยใช่ไหม อุตส่าห์อ้อมมา นี่ชักแม่น้ำทั้งห้าเลยนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอบอกนะครับว่าก็ช่วยเหลือน้องเก้ามาตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ตั้งแต่เป็นโค้ช ของน้องเก้านะฮะใน The Voice Kids ครับนะฮะคือน้องเก้าเนี่ย ผมเห็นอะไรในตัวเขา หนึ่งเขาเล่นดนตรีมาตั้งแต่สามขวบ แต่งเพลงตั้งแต่หกขวบ แล้วก็สร้างเพลงที่เป็นผลงานของเขาเองในครอบครัวนะฮะซึ่งก็สิ่งสำคัญถ้าเป็นคนเก่งแล้วเป็นคนดีก็จะยิ่งดีถ้าเป็นคนเก่งแต่เป็นคนไม่ดีก็ไม่น่าส่งเสริมหรือว่าเป็นคนดีแต่ไม่เก่งก็ไม่น่าส่งเสริมนะฮะเก้าเกริกพลเนี่ยเป็นเด็ก กตัญญูนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะหาสตุ้งสตังค์ได้ในตอนที่เขาอายุประมาณสามขวบสี่ขวบเนี่ยเวลาไปเล่นที่ไหนเนี่ย คือเด็กอายุสามขวบเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์ที่จะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็เต้นไปด้วย ผู้ใหญ่ก็เลยให้เขาเรียกว่าให้ความเห็นใจแล้วก็นิยมชมชอบเพราะว่ามันเป็นสิ่งน่ารัก บางวันเขาสามารถที่จะหาสตางค์ได้ประมาณ สามพัน สี่พัน ห้าพัน บาทได้
ช่วยน้องอยากมาช่วยมาช่วยน้องในช่วงเนี้ยค่ะมันจะรู้แบบเป็นการเลือกข้างอะไรไหมพี่ติ๊กพี่ติ๊กเพราะว่าตอนนี้มันมีประเด็นกับอีกฝั่งสองฝั่งสองฝ่ายพอดีอะไร
เจนนี่
บอกครับ
อย่างเงี้ย
เขาเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่าเขาเคยได้ห้าร้อยบาทนะครับ
รู้ครับผมรู้ครับ <laughs> รู้เหมือนที่ทุกคนรู้นั่นแหละครับ ครับ
เขาไปร่วมงานกับทางโน้นพี่ติ๊กก็รับรู้มาตลอด
ผมจำได้เลยนะครับครั้งแรกที่ไปเจอน้องเก้าหลังจากที่จบ จบเรื่องของ The Voice Kids นะฮะ เราไปเจอกันที่หาดใหญ่ผมเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่หาดใหญ่เก้าก็พาพ่อกับแม่มาและก็มาบอกผมว่า คุณเจนนี่เขาขอให้ไปร้องเพลงด้วยผมบอกว่าเก้าไปเลยอะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับก้าวแล้วก็จะก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงทำเลยนะครับและผมเองไม่เคยหนึ่งผมไม่เคยเซ็นสัญญากับก้าว สอง มีแต่สัญญาใจนะฮะสาม เอ่อไม่เคยได้รับเงินจากก้าวแม้แต่สตางค์แดงเดียว มีแต่จ่ายให้ก้าวนะครับเพราะฉะนั้นในวันนั้นก้าวเขามาบอกว่าเขาเอ่อ เอ่อเอ่อคุณเจนนี่ขอให้ไปร้องเพลงด้วยผมก็บอกว่าไปเลย ครั้งที่สอง ก้าวมาบอกว่า <coughs> ตอนนี้ยอดวิวเป็นสิบล้านแล้วนะจากแค่ไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์นะฮะ ยอดวิวสูงมากเลย ผมประกาศเลยนะครับทุกท่านคงจะทราบอาจจะยังไม่ทราบผมบอกว่าก้าวไปอยู่กับเจนี่เถอะเพราะว่าพี่เองก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะสามารถทำให้ก้าว ประสบความสำเร็จได้แบบนี้หรือเปล่าและตอนนี้จากสิบล้านมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆๆๆพี่เองไม่ใช่คนที่อยากจะ จิบชิ้นปลามันแล้วก็อยากจะกัดไม่ให้ก้าวต้องก้าวเดินต่อไปเพราะชื่อก้าวน่ะก้าวไปเหอะไปอยู่กับเจนนี่เถอะเพราะว่ามันเป็นโอกาสดีแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาขออยู่กับพ่อติ๊กได้ไหมบอกถูกก้าวเอ้ยเธอ ไม่ต้องมาห่วงพ่อหรอกไปไปเลยไปอยู่กับเขาเลยเขาบอกเขาอยู่กับพ่อติ๊กแล้วก็สบายใจ
แต่ว่าพี่ติ๊กก็จะมีปัญหาในเรื่องของส่วนได้ส่วนแบ่งอะไรที่จะต้องได้กับตรงนั้นใช่ไหมคะ
เนี่ย เอ่ออันนั้นผมไม่ทราบผมให้เขา พ่อแดดนะฮะพ่อเขาชื่อแดด แล้วก็ก้าวเกมนะแล้วก็เกตแล้วก็แม่เขานะฮะให้ไปจัดการกันเองเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้เกิดในตอนที่ผมทำ ยุ่งเกี่ยวเอ่อ เกี่ยวดองกับเขาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้สิทธิ์ในการจัดการ ในการดูแล ให้เขาดูแลกันเองและผมเนี่ยก็จะเป็นคนคนเดียวที่พยายามบอกว่าให้ใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะใจเย็นๆผมพูดเลยนะอันนี้ผมพูดแบบ แบบ เจ๋งๆเลยบอกว่าผมบอกว่า ก้าวเราเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ให้เราถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยสบายใจอาจจะเจ็บปวดเล็กๆ แต่ว่าความที่เราเป็นลูกผู้ชายอ่ะเราก็สามารถสร้างงานต่อไปได้อะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก้าวเดินทางต่อไปเดี๋ยวพี่ติ๊กก็แต่งเพลงให้เรื่อยๆพี่ติ๊กมีห้องอัด เวลาที่ก้าวมาก็ไม่ต้องใช้จ่ายสตางค์อะไร เกมก้าวมาช่วยกันแต่งเพลงแล้วก็สิ่งที่ทำรายได้ให้กับก้าวกับเกมก็คือเรื่องของการ ทำงานในโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่าเขาก็มีแฟนคลับของเขาอยู่เยอะพอสมควรก็สามารถทำให้เขาได้ มีสตุ้งสตางค์ใช้ และก้าวเนี่ยแหละครับเป็นคนที่เกมเนี่ยต้องหยุดเรียนเพราะว่า ต้องให้เงินสำหรับเกตซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ยไปเรียนนะฮะแต่
แต่ตอนนี้มันเรื่องราวจะเป็นบานปลายอะค่ะพี่ติ๊กแบบว่าเหมือนประมาณว่าเหมือนดูจะไม่จบง่ายๆแล้วถึงขั้นแบบว่ามีทนายเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพี่ติ๊ก
พี่ติ๊กค่ะคนให้ความสำคัญกับที่ภรรยาพี่ติ๊กพี่กาเออ
พี่ติ๊กโพสต์ใน
โพสต์ว่า
Facebook อะค่ะ
มันแรงไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอบอกอย่างนี้นะครับเรื่องของอ้อนะครับเป็นเรื่องที่นอกเหนือ ความ จัดการก็เรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนเล่น โซเชียลมีเดียในขณะที่ตัวเองกำลังอยู่ในความเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองผมเองเป็นคนที่ จะไม่เล่นโซเชียลมีเดีย ว่าใครด่าด่าใครแล้วก็ไม่ไม่มีแนวทางในแง่ลบนะครับเพราะฉะนั้น บางคนก็อาจจะ มีความรู้สึกว่าอย่างอ้อผมถ้าถ้าผมจะพูดแบบเป็นกลางไม่เข้าข้างอ้อนะก็หมายความว่าอ้อเขาก็อยู่ดูแลก้าวมาตลอดแล้วก็เห็นว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย <coughs> มันเป็นมันเป็นความจริงนะฮะเพราะว่าอ้อเนี่ยโตมาจากเยอรมันเพราะนั้นความความเที่ยงตรงกันเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ บอกตรงว่าผมก็ตำหนิภรรยาผมว่าอย่าใช้โซเชียลมีเดียให้มันโทษครับ <laughs> น้ำลายแตกฟองอย่าให้โซเชียลมีเดียมันกลายเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำทำให้อ้อไม่สบายใจเลยถ้าอ้อรักพ่อก็ลบมันออกไปเถอะนะ
อ่าพี่ติ๊ก
นะครับแล้วเขาก็ลบจริงๆนะฮะแต่ว่าอาจจะมีคนที่ไวกว่าเอาอันนี้ไป
ไป
ไปสอยต่ออะไรประมาณนี้
แบบนี้หลังหลังจากนี้พี่อ้อเขาจะแบบมีการโพสต์อีกไหมพี่ติ๊กได้ถามไหมคะหรือให้หยุดไปเลย
ไม่ไม่น่ามีนะครับไม่น่ามีอะไรผมก็บอกว่าให้ ให้นึกถือให้ให้ยึดถือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือในโซเชียลใครก็พูดอะไรได้ผมคิดว่าประเด็นที่มันทำให้เกิดเรื่องราวตรงนี้มาก็คือคนบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจความจริงแล้วก็ใช้อารมณ์เป็นหลักในการโพสต์ออกมาแล้วก็ไปด่า พ่อเก้า
อ่า
แล้วก็ด่าแม่เก้าว่าผู้หญิงหน้า อวัยวะเพศ
อ่า
เพราะฉะนั้นเก้าก็เลยต้องออกมาพูดซึ่งตอนที่เก้ามาพูดก็บอกว่าพ่อยังไงผมก็ต้องบอกบอกพูดความจริงประมาณนั้นซึ่งก็
ทีเนี้ยโดยโดยรวมทั้งหมดมันเลยมองว่าทางพี่ติ๊กกับพี่อ้อเองเข้าข้างเก้าไปเลยโดยตรง
ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงมันจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างเช่นตอนที่เก้าเขาไปหาหนุ่มกรรชัยน้องชายของผมเนี่ยเขาก็ได้ แจ้งแล้วก็แสดงให้เห็นว่า มันเป็นอย่างไรนะฮะและตอนนี้หลายๆคนอาจจะเก่งกว่าผมเร็วกว่าผมด้วยซ้ำไปว่าตอนนี้มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น <laughs> ที่ตรงนั้นนะฮะก็แสดงให้เห็นเรื่อยๆในขณะหนึ่งที่ก้าวเนี่ยไม่ใช่เป็นเด็กก้าวร้าวเป็นเด็กกตัญญูแล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ ไม่พยายามที่จะโยงใยไปถึงตรงไหนและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดนะครับก็จะพูดในเรื่องของความเป็นเป็นจริงที่ไม่มีวันบิดพลิ้วได้เพราะว่าผมอยู่กับก้าวมาตลอดแล้วก็ ได้ได้สร้างงานมาด้วยกัน และอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้สำคัญมากเลย วันนี้ ผมเนี่ย แต่งเพลงสัญญาใจเสร็จเรียบร้อย เพราะว่า
จากเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะ
ตอนที่ก้าวเขาบอกว่าคือก้าวนี้ก็น่ารักอย่างนึงว่าเขาไม่มีจริตอะไรอ่ะเขาพูดอะไรก็เป็นแบบนั้นแล้วก็คำคำคำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะแต่งเพลงให้ก้าวนะก็คือเพลงสัญญาใจ นะครับแต่พอผมแต่งเสร็จวันนั้นจำได้ว่าตีห้า <laughs> ผมต้องการให้มัน เสร็จจบสิ้นในในวันนั้น แล้วก็วันนี้ผมก็ไปดูอีกทีผมก็ไปร้องละร้องเป็นไกด์ให้กับก้าวแต่ผมจะไม่ให้ก้าวร้องหรอก เพราะว่าผมไม่อยาก จะทำให้เป็นกระแส หมายความว่า ผมเดี๋ยวจะหาว่ารังแกคนอื่นอีกแล้วแล้วก็เอาเอาช่วงเวลาแบบนี้มาทำอะไรมามาทำอะไรอีกแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ ถึงแม้จะแต่งเสร็จก็ไม่ให้เก้าร้องเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นแต่ <coughs> มีสิ่งหนึ่งนะครับ ในอีกไม่นานนี้เราจะมีผลงานของเก้าออกมา ผมตั้งใจจะทำให้เก้าตั้งแต่ก่อนโควิด สิบเก้า เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ตั้งใจจะไปถ่ายทำกันที่ เอ่อ <coughs> ไอคอนสยาม ไอคอนสยามไม่ใช่ไอคอนสยาม ชื่อว่า อะไรสยามที่พัทยา ลีเจนสยาม นะฮะผมได้ได้โทรไปหาผู้บริหารแล้วว่าจะพาเก้ากับศิลปินคนหนึ่งซึ่ง รับรองได้ว่าทุกคนจะต้องตื่นตาตื่นใจแล้วก็ทึ่งกับกับโปรเจกต์นี้นะครับ แล้ววันนี้ <coughs> ไม่บอกนะ วันนี้ผมชวนเข้ามาด้วย <laughs> ครับแล้วก็เดี๋ยวหุยผมเผลอไปแล้วผมชวนเก้ามาด้วย ครับ อย่านะ <laughs> คุยนะ
พี่ติ๊กครับพี่ติ๊กครับ ระหว่างที่ผ่านมาเราได้ดูแลเก้ายังไงบ้างในเรื่องค่าใช้จ่ายอะครับ
ผมบอกเลยนะฮะว่าวัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผมมีโครงการที่มีชื่อว่า Stay Home นะฮะผมมีนักร้องทั้งหมดสิบคนจากทั่วโลกนะฮะมีตั้งแต่สปป.ลาวอินเดีย เกาหลี Korea แล้วก็มีอเมริกาสามคน แล้วก็มีเนเธอร์แลนด์นะครับมี เยอะมากเลยแล้วโครงการนี้ก็ได้สตุ้งสตางค์มาเพราะว่าธนาคารออมสินกับทิพยประกันชีวิตเขาบอกว่าถ้าใครแชร์จะได้แชร์ละสิบบาท นะฮะก็ได้เงินมาทั้งหมดผมเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชก็คือ ศิริราชมูลนิธินะครับให้เรียบร้อยแล้ว หกแสน บาทแล้วจากนั้นก็จะเป็นจุดเล็กๆในการที่ฟังผมนะผมก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทางแพทย์นะฮะตอนนั้นเป็น เป็นเครื่องสแกนใบหน้า เอ ไอ สแกน ที่เวลาคนเดินเข้าโรงพยาบาลเนี่ยถ้าใครไม่ใส่เฟซชิลด์ไม่ใส่หน้ากากเขาจะร้องแล้วก็มี มีการพูดได้อะไรได้แล้วก็ วัดอุณหภูมิด้วย ผมชวนก้าวไป แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงผมให้ก้าว สองพัน บาทก้าวบอกไม่เอาพ่อไม่เอาไม่เอาผมบอกว่าไม่ได้ก้าวต้องเอาไปเพราะว่าก้าวมาจากพัทลุงแล้วก็มาตรงนี้ต้องเอาไป ผมดูแลค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าเช่าบ้านค่ากินค่าอยู่ ผมมีคอนเสิร์ตก่อนโควิด สิบเก้า นะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาผมไม่เคยได้เงินจากก้าวแม้แต่สตางค์แดงเดียวมีแต่จ่ายให้ไปคอนเสิร์ตทีก็จ่ายให้หมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็วันไหนไม่มีคอนเสิร์ตก็เรียกมาแล้วก็ให้ตังค์เฉยๆบอกว่าให้เอาไปจ่ายค่าเช่าบ้าน นะแล้วก็แต่งเพลงกันแล้วก็เขาอ่ะ อันนี้หลายๆคนไม่รู้นะครับก้าวเขามี เขามีแฟนคลับของเขาเยอะเขาบอกว่าผมเนี่ยอยากจะโอนแฟนเพลงให้กับพ่อติ๊กพ่อติ๊กจะได้มีรายได้จาก YouTube ผมบอกว่าไม่ต้อง ทำไปอย่างที่เราเป็นไปแล้วก็เขาก็จะมีรายได้จาก TikTok มีรายได้จากอะไรที่เขาทำกันนะครับเนี่ยผมก็สามารถตอบได้ว่าผมดูแลก้าวมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตทุกครั้งก็ต้องมีหิ้วก้าวไปด้วย
พี่ติ๊กค่ะค่าค่าเช่าบ้านนี่คือที่กรุงเทพใช่ไหมที่จ่าย
นะ อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ซอยอยู่เย็นนี่เองครับ
ซึ่งเราก็คือช่วยมาตลอด
นะฮะ
พี่ติ๊กจะคิดเข้าไปไกล่เกลี่ยให้เขาไหมครับระหว่างก้าวกับเจนนี่อะครับ
ผมผมเล่าให้ฟังตอนแรกที่เข้ามาที่กรุงเทพเนี่ย ครั้งแรกผมซื้อจักรยานให้คนละคันเก้าหนึ่งคันเกมหนึ่งคันเพื่อเขาจะได้เดินทางไปไหนมาไหนไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่ ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมดูแลเขาเสื้อผ้าหน้าผมอันนี้ดูแลเต็มเหนียว
พี่พี่ติ๊กค่ะพี่พี่พี่ติ๊กมีโอกาสได้เข้าไปไกล่เกลี่ยระหว่างน้องก้าวกับเจนนี่ไหมคะพี่ติ๊กเรื่องนี้
พี่กิ๊ก
เอ่อ
จะเข้าไปไกล่เกลี่ยให้สองคนนี้ไหม
ครับ
ว่าตอนนี้เหมือนเรื่องมันไปถึงทนายแล้วอะไรเงี้ยค่ะมีการปรึกษาทนายแล้วด้วยอะไรเงี้ย
เออมันไปกันใหญ่
ครับผมเองเนี่ยเป็นคนบอกเสมอว่าให้ใจเย็นๆอย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวกันนะฮะแล้วก็ บางครั้งเรื่องแบบนี้มันมันไป มันจะมีจากจุดหนึ่งเดินทางมาอีกจุดหนึ่งผมก็เพียงแค่บอกว่า ให้ให้ใช้วิจารณญาณดีๆอย่าเพิ่งไป อะไรอะ บุมบามนะฮะแล้วก็ ผมเองเนี่ย ก้าวเขาก็เขาก็ดีนะเขาก็บอกว่า เขาก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยอะไรเนี่ยนะแล้วก็ พอผลสุดท้ายที่ผมจะตอบคำถามว่าผมเองจะไม่ไม่พยายามเข้าไป ไม่พยายามเข้าไปยุ่งอะนะ ไม่พยายามเข้าไปยุ่งมีอันหนึ่งที่ผมก็อดไม่ได้ที่จะต้องยุ่งคือผมกับพี่เอกเนี่ยรักกันอยู่รายการเดียวกันด้วยแล้วเขาก็ดูแลกันอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ผมก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยว พี่เอกจะเข้าใจผิดผมว่าผมเนี่ยไม่ยอมดูแลเป็นผู้ใหญ่และไม่ยอมเอ่อมาไกล่เกลี่ยผมอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันมัน ใสสะอาดซะก่อน มันขาวสะอาดซะก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันครับคือตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็อยู่ที่ก้าวอยู่ที่พ่อกับแม่เขาเพราะว่ามีผลกระทบค่อนข้างเยอะส่วนผมไม่มีอะไรผมก็แบบว่า นิ่งๆไปมีโอกาสทำงานอะไรก็ทำไปนะครับ
แต่แต่เรียกว่าตอนนี้คือน้องก้าวน้องก้าวคือฝั่งน้องก้าวคือยังไงก็ฟ้องเจนนี่แน่ถูกเพราะว่า เห็นภาพปรึกษาทนายแล้วอะไรเงี้ยน่าจะเดินหน้า
ก็ อันนี้ผมต้องขอบอกว่าอยู่ที่ดุลพินิจของพ่อกับแม่เขาแล้วก็ก้าผมให้สิทธิ์เขาเต็มที่ว่าถ้าเขาตัดสินใจแบบนี้แล้ว ก็ให้เป็นการตัดสินใจของครอบครัวเขาแต่ว่าถ้าสำหรับผมนะฮะติ๊กชีโร่เนี่ยก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นก็คือไม่ไม่อยากจะให้ฟ้องร้องกันผมก็เอ่อพูดหลายครั้งกันแต่ถ้าสมมติว่า เขาเห็นว่า เขาอยากรักษาสิทธิ์ของเขาซึ่งก็แต่ละคนก็มีทนายกันอยู่ผมก็เลยคิดว่า ก็ถ้าเขามีทนายแล้วก็เรามีทนายก็ให้ทนายสองคนเขาลองคุยกันดูซิแล้วจะหาข้อสรุปอย่างไร แต่ผมไม่แน่ใจเนี่ยครับว่ามันมีข้อสรุปได้ขนาดไหนเพราะว่า ทั้งฝั่งนู้นก็ ค่อนข้างนิ่งนะแล้วก็ไม่ไม่อะไรอ่ะ เอ่อไม่ไม่อยากจะ พูดคุยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้ผมขออนุญาตพูดเป็นกลางนะครับ
อย่างกรณีพี่ติ๊กกับเก้าถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาคนคนจะมองว่าเดี๋ยวจะเกิดกรณีเหมือนกับเจนนี่หรือเปล่าผลประโยชน์ใน
จะแบ่งผลถ้าเกิดผลประโยชน์ในอนาคตจะยังไงครับ
โอ้โห
จะลงตัวไหม
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยคือมันกินมันอยู่กันดูแลกันขนาดนี้ไม่มีทางแล้วก็ มีวันหนึ่งนะฮะมีผู้สื่อข่าวที่น่ารักเนี่ย มาสัมภาษณ์ก้าวแล้วก็ถามก้าวว่าแล้วต่อไป ก้าว ถ้าประสบความสำเร็จแล้วจะจากพ่อติ๊กไปหรือเปล่า เขาบอกว่า ไม่มีทางครับผมเอาหัวเป็นประกันว่าไม่มีทางจากพ่อติ๊กไปแน่ๆผมบอกเอ้ยก้าวอย่าพูดอย่างนั้นถ้าสมมติก้าวมีโอกาสไปดีพ่อให้ไปแน่ๆไม่ต้องห่วงกังวล นะเนี่ยสิ่งนี้ที่ที่ผมพูดเพราะฉะนั้นผมตอบคำถามให้ได้เลยว่าไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องนั้น ถ้าเขาจะไปดีแล้วเนี่ยมันจะต้องดีแน่ๆเพราะปีนี้นะผมจะย่างเข้าสู่เลขเลขหกแล้วผมกำลังจะได้ทุกเดือนหกร้อยบาทนะฮะเพราะฉะนั้นเก้าเนี่ยยังแค่อายุสิบเจ็ดปียังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายครับแล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นนักดนตรีผมเคยทำงานมา ในหลายๆด้านเนี่ยนะครับผมไม่มีวันหรอกที่จะต้องมา หากินกับน้องเก้านะฮะแล้วก็จะมาหยิบฉวยโอกาสชิ้นปลามันจากน้องเก้าไม่มีทางครับแล้วก็ผมกล้าประกาศได้เลยว่าถ้าน้องเก้ามีโอกาสดีๆ ถ้าจะไปตรงไหนที่มันดีกว่ารับรองแล้วก็ไม่มีวันผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีวันจะต้องเซ็นสัญญาอะไรกันนะฮะแต่ถ้าใครอยากให้เซ็นผมก็จะเอามาให้ดู
เชื่อใจน้องใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
เชื่อใจน้อง
เชื่อใจน้องก็แต่งเพลงสัญญาใจอะ ใครอยากจะร้องบ้างอ่ะ เดี๋ยวพี่ผลักดันให้
ครับขอบคุณครับ
เพลงเพลงสัญญาใจนี่แต่งไว้ก่อนจะมีเรื่องใช่ไหมคะ
ฮะ
แต่งสัญญานี่แต่งไว้ตอนไหน
แต่งแต่งไว้ก่อนจะมีปัญหากับเจน
ไม่ชอบตอนที่ก้าวก็พูดว่านี่เป็นสัญญาใจ
อ๋อคือแต่งตอนนั้น
จาก feeling ของ instinct ของนักแต่งเพลงเนี่ยมันก็ต้องมองดูแล้วตอนนี้มีใครบางคนก็ไปแต่งเพลงสามสิบอะไรสามสิบเจ็ดสิบไปแล้วนะ <laughs> ได้ฟังยัง
แต่เป็นแต่งตอนนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ
แต่ไม่ใช่มาแต่งช่วงนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาแต่งไปแล้วไอ้สามสิบเจ็ดสิบอะไรเนี่ยฮะ
ว่าสัญญาใจ
แต่ว่าจริง
แต่งแต่งแล้วคือเพลงนี้คือ
สัญญาใจอ่ะ
ฮะ
พี่ติ๊กร้องใช่ไหม
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะเพลง
ก้าวไม่ได้
สัญญาใจก็เริ่มแต่งประมาณสัก ประมาณสักประมาณสักเที่ยงคืนนะมั้งเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะจนถึงตีห้าเลย ตีห้าเพราะว่า มันก็ เลยเอ๊ะเรามันนั่งแต่งมันนั่งเหนื่อยทำไมเนี่ย
ๆแต่ว่าตอนตอนแรกเจตนาเราคืออยากให้แต่งให้น้องเก้าร้องแต่พอเป็นปัญหาก็เลยไม่
อยู่ถึงตี ก็เพราะว่าผมชอบอ่ะคือไม่คือขอถอดไอ้ feeling ความรู้สึกไปก่อนนะไม่ได้เกี่ยวกับคุณเจนนี่ไม่ได้เกี่ยวกับน้องก้าวเลยแต่ผมชอบคำที่เขาพูดว่าสัญญาใจอ่ะ
ประเด็นข่าว
มันเป็นคำที่ต้องต้องแต่งอ่ะเพราะว่าผมเป็นนักแต่งเพลงไงผมบอก สัญญาใจ ไม่ใช่สัญญาเกลืออะไรประมาณเนี้ย อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
พี่ติ๊กร้องเองพี่ติ๊กร้องเองไหมอะ
เราจะได้ฟังยังไงอะคะ
เออเพลงเพลงนี้จะได้ฟังไหมคะ
เอากีตาร์มากีตาร์มันอยู่ไหนอ่ะ
เอาจะร้อง
เอากาตี้มา
แล้วเพลงนี้แล้วเพลงจะได้ฟังในรูปแบบเมื่อไหร่คะพี่
ไม่ปล่อยแน่เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า เดี๋ยว รอก่อนรอก่อนแต่ว่าใครอยากจะร้องนะร้องได้อุ้ย สระเอปอปลาสระอา
เปล่า
มาร้องไหมแอบ
เปา เปาน้องเปา สระเอปอเปาอาเปา
ก็ไม่รู้สิใครอยากจะชวนก็ชวน
เอามาอยู่ด้วยเหรอ
มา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 ไม่ อ่ะในฐานะผมผมทำโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนใช่ไหมล่ะ ใครที่ตกงานก็มาใครไม่มีเวทีเล่นผมมีเวทีให้เล่นใครไม่มีตังค์ใช้ผมมีตังค์ให้ใช้
อันนี้คือจะดิวน้องเปามาเหรอครับถามตรงๆแบบชาวบ้านเลยไม่รู้เรื่องที่ฟังเมื่อกี้
ผมไม่ได้เรียกเขามา ผมถามว่าถ้าใครสงสารน้องเขาแล้วก็อยากชวนน้องเข้ามาก็ยินดี
อ๋อนี่ก็คือบอกผ่านไปเลยว่าถ้าน้องเปาอยากมาหาพี่ที่โอเค open เปิดรับ
ไม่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 
อ่ะ โอเคขอบคุณครับ
ไม่นะไม่นะไม่นะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ